โอ้
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณ cartoonkung channel ขอต้อนรับสู่ตัว
มองหน้า
YouTube ครับ โอเค แล้วเงียบไปเลย
อ่าอยากร้องเพลงอ่ะอยากร้องเพลง
เอ้า <laughs> เออ มีมีอะไรจะถามนิดหน่อยครับ
ว่าไงครับ
เล่าประวัติช่องคุณตั้งแต่เริ่มต้นมาให้ฟังหน่อย
ผมว่าช่องผม ชื่อ ถ้าถามว่าชื่อช่อง cartoonkung channel มันมาได้ยังไง แต่ว่าคาร์ตูนมันก็มาจากชื่อเล่นผมนะส่วนคุงก็มาจากยูทูบเบอร์ที่ผมชอบก็อย่างเช่นเทียมคุงเทียมคุงเอ่อกิดคุงอะไรว่ากันไปนะพี่น้องครับอ่าใช่ครับ แต่ว่า
เออฮะ
ช่องนี้ถูกสร้างขึ้นในปี สองพันสิบสาม ครับ ก็ผ่านมาหลายปีแล้ว
ใช่ใช่ใช่
และช่องนี้ก็จะทำเกี่ยวกับ Minecraft น่าจะเป็นเนื้อหา Minecraft ล้วนๆ
อืม
แต่ที่แน่ๆบอกเลยนะครับว่าช่องนี้ถ้าใครได้ฟังแอดมินไลฟ์สดบอกเลยว่าสาระน่าจะมีอยู่จริง
ใช่ครับ แถมคุณก็จะได้เข้าโรงพยาบาลไม่ใช่
<laughs> คุณจะคุณจะได้คุณจะได้สิถ้าคุณได้ไฟไลฟ์สดบ่อยๆนะคุณจะได้ fan art ดีๆจากช่อง
อย่างเช่นคุณไปหาไปหาเรื่องเด็กแว้นมอเตอร์ไซค์คุณก็ก็จะได้คอบักฟรี
ช่องนี้ครับถูกสร้างขึ้นมานานแล้วครับ ใช่ครับ แต่ช่องนี้มันมีความลับส่วนตัวอยู่ก็ ไม่เชื่อคุณถามลองไม่เชื่อผู้ชมทางบ้านลองถาม YouTube ซ่าๆดูนะครับ เพราะว่าผมได้บอกกับเขาหมดแล้ว
เออ เออขอพูดอีกทีนะ ผมลืมครับ
อ่ะ ลืมเอ่อ ช่องผมมันมีความลับอยู่อีกหนึ่งอย่างก็คือ
อ่า
ถ้าทุกคนอ่ะได้ฟังเรื่องเล่าจากไหนๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นเกมไหนถ้าทุกคนได้ฟังเรื่องเล่าบอกเลยว่า ทุกคนนั้น จะได้รู้จักแอดมินช่อง และดีไม่ดีทุกคนจะได้
อ่า
skin ฟรีๆโดยที่ไม่ต้องมาอิน inbox จาก Facebook เลยก็ได้
ใช่ใช่ คุณแค่เข้า Discord มาและเข้ากลุ่มของเขาแค่นั้นจบ
ใช่แค่ นั้นแค่นั้นคุณก็จะได้ ถ้าคุณไม่มี Discord ให้คุณคุณเข้าทักเฟซมาก็ได้ ถ้าคุณไม่ต้องการทักเฟซให้คุณเข้า Discord แล้วคุณก็จะได้ skin ฟรี
ใช่ ใครอยากดาวน์โหลด Discord เออเออเออขอพูดก่อนนะ
ๆแบบไม่ต้องเสียตังค์ อ่ะ
ใครอยากดาวน์โหลด Discord ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยครับ ใต้ล่างเดสก์ท็อปเลย คุณสามารถไปดูได้
เอ่อฟิล์มตอนนี้ตอนนี้มีผู้ชมทางบ้านเราโพสต์ถามเมื่อปเมื่อผ่านเมื่อเก้าชั่วโมงที่ผ่านมา มีคนถามว่ามี Discord กันไหมมีคนมีห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่บอกว่ามีแล้วยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็คือมีแล้วไม่มีกับยังคือมีแล้วแต่ว่ายังเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ที่นี้ก็หมายถึงแบบ login ไม่เป็นอะไรนั่นแหละ
อ่า ถ้าสมมุติใครเข้า Discord ไม่ได้ ผมมีวิธีการแก้นะผม เดี๋ยวเข้าไปดูในช่องผมได้เลย อาจจะนานนิดหน่อย เดี๋ยวผมสอนวิธีการแก้ให้
แต่ที่แน่ๆนะใครๆก็ทำเป็นถ้าใครทำไม่ได้ช่องผมอาจจะสอนละเอียดกว่านี้
อ่าฮะ ผมเป็นช่องกวนๆ เขาก็คือช่องกวนๆเหมือนกัน
กวนๆแต่สาระมีอยู่จริง
ใช่
บางทีอาจสาระอาจจะเรียกสาระเล่นๆแต่ว่าส่วนใหญ่ก็นะ
เออ
แค่ไปก็ก็อยากดูสาระ
ใช่
ช่วงนี้กระแสไมค์ครับรายการนะมันเริ่มต่ำลงเรื่อยๆ
อ่า ใช่ครับ ช่วงนี้กระแส Minecraft มันเริ่มน้อยลง อย่างเช่น คุณแท็กเกอร์สี่แปดสองหกตอนเนี้ยเขาก็ยอดวิวลดมาเหลือแสนกว่าแล้วนะครับผม ไม่แน่อาจจะตอนนี้อาจจะเหลือแค่พันกว่าแล้วก็ด้วย
เหมือนก็วิวกระแสไมค์ครับมันน้อยลง
ฮะ น้ำเปล่า จำจำได้ไหมว่าว่าเล่าถึงไหนแล้ว
จำไม่ได้แล้ว
โอ้ ตาย
แล้วเล่าต่อต่อไปเลยเล่าต่อไปเลย
<laughs> อ่า ใครเล่าต่อ
กูเองนั่นแหละ
อ้าว เอออ๋ออ๋ออ๋อผมขอพูดเลยนะผม ผมจะไม่เปิดเผยทั้งหมดแล้วกัน เพราะช่องผมมีความลับเยอะ
ใช่แต่แต่คือแต่แต่แต่ถ้าเป็นทางช่อง cartoonkung channel คือเวลามีความลับอะไรผมผมก็จะรับเปิดเผยอ่ะเปิดเผยแค่บางส่วนไม่ใช่เปิดเผยทุกส่วนเปิดเผยแค่บางส่วน
อ่า ผมขอพูด
อย่างเช่น TikTok ตอนนี้ผมมีช่อง TikTok แล้วไปกดติดตามได้
ใช่ครับ ตอนนี้เสียงเข้ากล้องเหมือนจะไม่ค่อยได้ยินแฮะแป๊บหนึ่งนะเกิดจากอะไรวะ อ๋ออ๋อเออเสียงเสียงไมค์มันอยู่ใกล้ลำโพงเกินไป
เอาผู้ติดตามเพิ่มแล้วหนึ่งคนเฟรมผู้ติดตามเพิ่มแล้วหนึ่งคนห้าร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วตอนนี้
เหรอเออ ถือว่าเพิ่มเพิ่มก็ก็ได้อยู่แหละ
ใช่
อีกหนึ่งคนก็ก็เท่าเดิม
เพิ่มแค่คนเดียว
อีกหนึ่งคนก็เท่าเดิมแล้ว
น้ำตาจัง
อ่ะให้เราเล่าเลยไหม
เราเออเดี๋ยวเดี๋ยวสงสัยอันนี้มันคือมีมัน
โอเค <laughs> อ่า ไม่รู้เหมือนกันแฮะ
มันคือมีอะไรมันร้องอะไรนะ
<laughs> ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก
อืมที่เอา I'm gonna go to bed early. มีมาอะไรล่ะทีนี้ นายได้ยินปะ
ได้ยินได้ยิน โอเคให้เราเล่าต่อเลยไหม
เอาพูด
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปทีมงานตัดต่อยาว
แล้วต่อ แล้วต่อเลย
โอเค ให้เราเล่าประวัติเลยนะ
ได้ได้ได้
อ่ะ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับช่องของผมแล้วนะ ก็คือช่องของผมย้อนไปเมื่อ กี่ปีแล้ววะ เดือน อันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ใช่ไหม ย้อนไปปี สองพันสิบแปด หรือ สองพันสิบเจ็ด เอ้ย สิบ เอ้ย สองพันสิบหก ดิ เอ้ย ใช่ป่าวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะผม แต่ก็นานอยู่แหละ ซึ่งช่วงตอนนั้นผมก็ อยู่ปออะไรก็ไม่รู้นะผม จำไม่ได้ แต่ที่รู้ก็คือ ผม มีความคิดว่าจะสร้างช่อง YouTube ขึ้นมา และ จะทำให้ช่องนี้ผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน ซับให้ได้ ซึ่งตอนนี้ช่องปัจจุบันของผมก็ สี่ร้อย กว่าซับ ช่วยกดติดตามให้ถึง ห้าร้อย ซับกันด้วย จะได้เปิดสร้างรายได้ได้สักที ขอพักก่อนแป๊บนึง
ไม่ตายอยากจะหามันคงไม่ตาย
Two thousand years later.
โอเค เราจะพูดแล้วนะ ก็คือช่องของผมในตอนนั้นชื่อชื่อเดิมทีเลยก็คือ Studio Channel เอ้ย Minecraft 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 Channel นะครับผม แล้วก็มีช่องรองอีกช่องหนึ่งก็คือที่ผมยังไม่ได้เคยบอกการ์ตูนเลยก็คือช่อง Minecraft Studio นะครับผม ซึ่งเป็นช่องที่มีผู้ติดตามน้อยมาก ช่องช่อง Minecraft Channel ก็ปัจจุปัจจุบันนั้นก็มีผู้ติดตามหก หกหมื่นกว่าแล้วนะผม ตอนนี้ปัจจุบันนี้ แต่ว่าช่องผมหากันไม่เจอแล้วนะผม เนื่องจาก คุณการ์ตูนบอกดีครับ ผมไม่อยากพูด
ทำไมครับ
ช่องของผมไง ที่ถูกอะไรบางอย่างทำให้ช่องของผมบินไป
อ๋อ ช่องบัญชีของคุณยูเอ่อสตูดิโอยูทูบที่เขาถูกบินบินไปน่าจะหมายถึง เขาน่าจะลงคลิปที่เกี่ยวกับภาพรุนแรงหรือเปล่าอาจจะลงแบบเกี่ยวกับ อะไร ผมอธิบายไม่ถูกแต่ที่แน่ๆคือน่าจะโดนบินเพราะจากน่าจะติด น่าจะติดเงื่อนไขของทาง YouTube
อ่า ใช่ครับ อันนั้นอาจจะมีส่วน แต่ส่วนจริงๆเลยก็คือที่ตกขึ้นมาอันดับหนึ่ง เอ้ย ขึ้นมาอันดับหนึ่งเลยไม่มีการตกนะผม ก็คือช่องผมโดนรายงาน จากใครไม่รู้ ไม่รู้จัก แต่เขา เหมือนจะสร้าง ไอ ดี มาเยอะมาก ซึ่งชื่อทั้งหมดที่มารายงานผม เป็นชื่อเดียวกันหมดเลย เครื่อง เครื่องที่ผมไปดูมาที่ผมไปเจาะลึกข้อมูลของบัญชีนั้นมา เป็นเครื่องเดียวกัน ซึ่งผมงงว่าเขาสร้างมาได้ไงตั้งร้อยกว่าบัญชี และเขาก็มารายงานช่องผมช่องเดียว ทำให้ช่องผมตอนเนี้ยมันตกอับอยู่ อยู่ อยู่ในความไม่เจริญ และตอนเนี้ยช่องผมถูกตัดออกไปจาก ขบวน ขบวนการ YouTube ไปแล้ว ก็คือช่อง Minecraft Channel ตอนนี้ก็ค้นหาใน YouTube ก็ไม่เจอกันแล้วนะผม
งาน
ซึ่งอีเมลที่ผมที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คืออีเมลใหม่นะผม อีเมลเก่านั้นก็บินไปเลยนะผม Discord เก่าก็บินไปเหมือนกัน Facebook เก่าก็บินไปเหมือนกัน Messenger เก่าก็บินไปเหมือนกัน ทุกอย่างที่เชื่อมต่อกับอีเมลนั้นก็บินไปหมดเลย และปัจจุบันนี้ก็สร้าง
เล็ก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 
<laughs>
เล็ก โอ้
บอกแล้ว
โอ้
อยู่กับแอดมินคนนี้ดีใจแน่นอน <laughs>
เกิดอะไรกันเนี่ย
นั่นแหละ ก็นี่แหละคือก็คือ ความจริงทั้งหมดที่ผมไม่เคยเปิดเผยให้ใครฟังและคุณ cartoonkung channel ก็เคยเปิดเผยไปแล้วในไลฟ์สดเขาแต่ไม่มีใครดูนะผม โอเค ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอเวลาไปเท่านี้ไปก่อนนะผม สวัสดีครับ